โอ้โห เรามาตามข่าวสารกันต่อของลีโอเนลเมสซี่ครับ ช่วงนี้ทำอะไรก็ฮอต ช่วงนี้ทำอะไรก็ดูดีไปหมดเลยนะครับ ล่าสุดเมสซี่จัดให้นะครับ โอ้โห อินเตอร์ไมอามี่ทุบสถิติทำแต้มเยอะสุดในเมเจอร์ลีกซ็อกเกอร์สหรัฐอเมริกานะครับ ลีโอเนลเมสซี่กดแฮตทริกช่วยอินเตอร์ไมอามี่เปิดบ้านถล่มนิวอิงแลนด์เรฟโวลูชันนะครับผม 6-2 พร้อมคว้าแชมป์ซีซั่นปกติของเมเจอร์ลีกสหรัฐอเมริกาด้วยแต้มสถิติมากที่สุดในประวัติศาสตร์ของรายการนี้ด้วยนะครับ ลุยส์ ซัวเรสอีกหนึ่งสตาร์ประจำไมอามี่ครับยิง 2 ประตูตั้งแต่ครึ่งแรกแล้วนะครับแล้วก็ครึ่งหลังเนี่ยเบนจามินเครมาสครับจัดอีกเม็ดหนึ่งก่อนที่เมสซี่ใช้เวลานาทีที่ 78-89 รัวยิงครบแฮตทริกเลย โอ้โห สถิติก่อนหน้านี้นิวอิงแลนด์นะครับทำไว้ตั้งแต่ปี 2021 นะครับด้วยจำนวน 73 แต้มจาก 34 เกม แต่ชนะในเกมปิดซีซั่นเมื่อวันเสาร์ที่ผ่านมาทำให้ไมอามี่ขึ้นแท่นแทนที่เลย 74 แต้ม ชนะ 22 เสมอ 4 แพ้ไป 8 นะครับ หลังสิ้นเสียงนกหวีดไมอามี่รับถา supporter นะครับผมเชลส์นะสำหรับทีมที่ทำแต้มสูงสุดในซีซั่นปกติของลีกสหรัฐอเมริกาท่านผิดขออภัยด้วยนะครับ ในฐานะทีมแต้มมากสุดนะครับทีมของตาต้ามาติโน่เนี่ยเข้าเพลย์ออฟกับ MLS ครับซึ่งจะเริ่มแข่งสัปดาห์หน้า รวมถึงรายการฟุตบอลสโมสรโลกกลางปี 2025 นะครับ สำหรับรางวัลส่วนตัวเมสซี่กับซัวเรสผลิตคนละ 20 ประตูคว้ารางวัลดาวซัลโวตามหลังคริสเตนเบนเตเก้นะครับกองหน้า DC United ผู้ยิงไป 23 ประตู ยังไงก็ตามเมสซี่ในวัย 37 ปีนะครับคือผู้ที่มีส่วนร่วมกับประตูมากที่สุดของลีกโดยทำอีก 16 แอสซิสต์จากการลงเพียง 19 นัดเท่านั้นนะครับผมโอ้โหสุดยอดจริงๆนะครับ สำหรับ record สถิติใหม่ของลีโอเนลเมสซี่จัดให้นะครับ พาอินเตอร์ไมอามี่ทุบสถิติทำแต้มเยอะที่สุดในเมเจอร์ลีกซ็อกเกอร์สหรัฐอเมริกานะครับโอ้โหสุดยอดจริงๆ ก็ต้องยอมรับว่าอะไรต่างๆ ตอนนี้ทำอะไรก็ดูดีทำอะไรก็เป็นอกเป็นใจลีโอเนลเมสซี่ไปหมดเลยนะครับ สุดยอดจริงๆนะครับก็ถือว่าเป็นอะไรที่ค่อนข้างจะเซอร์ไพรส์นะครับเพราะว่าเมสซี่เอง สามารถสร้างปรากฏการณ์ในโลกฟุตบอลได้ขนาดนี้ก็ถือว่าสุดยอดแล้วนะครับผม ตามข่าวสารกันต่อเลยครับของเมสซี่เสร็จแล้วไปดูของชาบี้เอร์นันเดสกันหน่อยนะครับมีรายงานนะครับบอกว่ากาตาร์หมายมั่นปั้นมืออยากจะดึงชาบี้เอร์นันเดสไปรับงานกุนซือนะครับโอ้โหอยากจะไปที่ตะวันออกกลางไม่รู้ว่างานนี้ชาบี้เอร์นันเดสสนใจหรือเปล่านะครับ ก็ มีรายงานนะครับบอกว่าชาบี้เอร์นันเดสตกเป็นเป้าหมายที่ทีมชาติกาตาร์สนใจดึงเขามาคุมทีมหลังว่างงานนับตั้งแต่อำลาจากตำแหน่งกุนซือของบาร์เซโลนา กุนซือชาวสเปนรายนี้แยกทางกับบาร์ซ่าหลังจากจบฤดูกาลที่แล้วนะครับและยังมีการแต่งตั้งเซฟริกเข้ามารับตำแหน่งแทน นอกจากนั้นนะครับชาบี้วางแผนที่จะพักเบรกจากการทำงานหน้าที่กุนซือเป็นการชั่วคราวแต่ข่าวจากอัลรายาในกาตาร์ก็บอกว่าอดีตแข้งวัย 44 ปีอย่างชาบี้ เอร์นันเดสอาจจะหวนกลับมาจับงานคุมทีมอีกครั้งหนึ่งน่าจะพร้อมแล้วอะไรเงี้ย สมาคมฟุตบอลของกาตาร์มีแผนที่จะแต่งตั้งชาบี้ขึ้นมาเป็นกุนซือทีมชาติคนถัดไปจากที่ตินตินมาเกวสกับเฮดโค้ชคนปัจจุบันพบกับความกดดันมากนะฮะโอ้โหหลังแพ้ต่ออิหร่าน 4-1 ในฟุตบอลโลกรอบคัดเลือกล่าสุดนะครับ ชาบี้เนี่ยเริ่มต้นจับงานกุนซือในตะวันออกกลางกับอัลซาดนะครับสโมสรกาตาร์เป็นเวลา 2 ปีก่อนที่ได้กลับมาคุมบาซ่าทีมเก่าของเขาในปี 2021 นะเคยเล่นมาก่อน เขาช่วยให้บาซ่าคว้าแชมป์ลาลิกาสเปนในฤดูกาล 2022-2023 นี้ก็ตามผลงานในซีซั่นที่แล้วทำให้ชาบี้ประกาศเมื่อช่วงต้นปีว่าจะออกจากตำแหน่งหลังจบซีซั่น 2023-2024 นะครับ เดือนเมษายนนะครับชาบี้บอกว่าเขาอาจจะเปลี่ยนใจเพื่อทำหน้าที่กุนซือของบาซ่าต่อไปจนครบสัญญาแต่พอเดือนถัดมาเขาก็โดนปลดออกจากตำแหน่งแล้วก็ว่างงานจนถึงตอนนี้เลยนะครับก็ไม่รู้ว่าจะสนใจรับงานหรือเปล่านะครับสำหรับทางด้านของชาบี้เอร์นันเดสนะครับในการไปคุมทีมชาติกาตาร์ที่ตะวันออกกลางนะครับ ไปตามข่าวสารกันต่อนะครับของเบนชิเวลนะครับโอ้โหสถานการณ์คาราคาซังจัดกับเชลซี มีรายงานบอกว่าเชลซีมีแผนปล่อยเบนชิเวลยืมตัว 18 เดือนนะครับ อันนี้เป็นรายงานข่าวจาก TRB ฟุตบอลนะครับบอกว่าเชลซีเปิดโอกาสเจรจากับทีมที่สนใจอยากจะยืมตัวเบนชิเวล โดยจะให้ระยะเวลานานถึง 18 เดือนเลยทีเดียวนะครับ ฟูลแบ็กทางซ้ายวัย 27 ปีอย่างเบนชิเวลเนี่ยมีปัญหาบาดเจ็บอย่างต่อเนื่องในฤดูกาลที่ผ่านมาบวกกับซีซั่นนี้สโมสรเปลี่ยนกุนซือมาเป็นเอนโซมาเรสกาทำให้เบนชิเวลลงเล่นไปเพียงนัดเดียวบนเวทีคาราบาวคัพแค่นั้นนะครับ นอกจากนั้นเนี่ยมีรายงานต่อเนื่องถึงโอกาสที่สิงโตน้ำเงินครามเชลซีจะปล่อยเบนชิเวลออกไปในรูปแบบยืมตัวซึ่งหลายสโมสรในอังกฤษเนี่ยรวมถึงสเปนแสดงความสนใจใช้งานเบนชิเวลเหมือนกัน แล้วรายงานข่าวล่าสุดจาก TRB นะครับก็บอกว่าเชลซีเตรียมพิจารณาปล่อยเบนชิเวลออกไปในรูปแบบยืมตัวโดยจะมีระยะเวลา 18 เดือนและพร้อมให้ทีมที่สนใจเข้ามาเจรจาตั้งแต่เดือนมกราคมเป็นต้นไปเลยนะครับ ปัจจัยสำคัญมาจากค่าเหนื่อยมหาศาลและค่าตัวที่เชลซีวางไว้ส่งผลให้หลายทีมเนี่ยไม่พร้อมดึงตัวไปร่วมทีมแบบถาวรหรือว่าซื้อขาด ค่าตัวสูงค่าเหนื่อยก็แพงจัดนะครับ ทางออกที่เป็นไปได้มากที่สุดคือการเจรจาในรูปแบบการยืมตัวโดยเชลซีเนี่ยมองว่าระยะ 18 เดือนน่าจะเป็นกรอบเวลาที่ทุกฝ่ายได้ผลประโยชน์โดยปัจจุบันชิเวลครับเหลือสัญญาถึงกลางปี 2027 นู่นเลยนะครับกับทางเชลซี รายงานก็ทิ้งท้ายบอกว่าเวสต์แฮมฟูลแลมแล้วก็เบรนท์ฟอร์ดต่างให้ความสนใจเบนชิเวลซึ่งมีแนวโน้มเข้าไปเจรจากับเชลซีเมื่อตลาดหน้าหนาวเปิดตัว ถ้าตลาดมกราคมเปิดเนี่ยก็อาจจะมีเจรจากับเบนชิเวลก็ได้นะเอาไปเล่นยืมตัวอะไรอย่างเงี้ยครับก็ต้องมารอดูอีกทีนะก็ฝากไว้ด้วยครับสำหรับ U-Score 365 ครับเล่นลุ้นคูณ10ครับโอ้โหจัดให้แบบหนักๆจัดให้แบบจังๆครับสามารถแอดไลน์ไปได้เลยแอดไปที่ @uscore365 มีแอดนำหน้าด้วยนะครับกิจกรรมของเขาเริ่มตั้งแต่วันที่1จนถึงวันที่31ตุลาคมนี้เท่านั้นถ้าใครสนใจก็ฝากไว้ด้วยครับแจกหนักแจกแหลกแจกจริงต้อง U-Score 365 นะครับ เดี๋ยวเราไปทิ้งทวนกันที่ประเด็นกันหน่อยนะครับโอ้โห ไปเข้าข้างแมนซิตี้หรือเปล่านะครับ ฉะนั้นของแกรี่โอนิลนะครับสงสัยผู้ตัดสินเนี่ยไปเผลอเป่าเข้าข้างแมนซิตี้ยังไงอย่างนั้นเลยหรือเปล่าในเกมเมื่อคืนนี้ที่ชนะวูฟมาแบบหืดจับนะครับสำหรับทางด้านของแมนซิตี้เป๊ปกัวเดียล่านะครับ หลังเกมมันก็มีประเด็นที่ออกมาพูดถึงนะครับในส่วนของแกรี่โอนิลกุนซือของวูฟครับเขาได้ตั้งข้อสงสัยจิตใต้สำนึกของผู้ตัดสินพรีเมียร์ลีกอาจเป่าให้ผลประโยชน์กับคู่แข่งทีมใหญ่กว่าแบบไม่ได้ตั้งใจภายหลังกลับคำตัดสินย้อนให้แมนซิตี้ได้ประตูทดเจ็บนะครับที่บุกไปชนะ 2-1 เราต้องบอกว่าหมาป่ามิดแลนด์วูฟแฮมตันเล่นในบ้านนะครับได้ยอร์เกนสตาร์ลาเซนยิงนำตั้งแต่ต้นเกมแต่ก่อนจบครึ่งแรกมาโดนตีเสมอแถมไม่พอต้านทานไปจนถึงท้ายเกมครับจนนาทีที่ 90+5 มาโดนจอห์นสโตนครับโขกคว้าชัยให้กับแมนซิตี้จนได้ จังหวะประตูของจอห์นสโตนเกิดปัญหาเพราะทีแรกคริสคาวานาผู้ตัดสินในสนามนะครับจับล้ำหน้าแบรนโดซิวาแต่เปลี่ยนคำตัดสินหลัง VR แนะให้ไปดูจอด้วยตัวเองนะครับ ทางด้านของแกรี่โอนิลนะครับกุนซือของวูฟเองก็อ้างถึงจังหวะปัญหาท้ายซีซั่นก่อนซึ่งตอนนั้นเขาวิจารณ์ผู้ตัดสินจนโดนแบนนะครับเขาบอกว่า ผมนึกถึงประตูที่เราถูกริมเมื่อปีก่อนเราส่งภาพให้ผู้ตัดสินว่าโกเวสต์แฮมสามารถเห็นบอลชัดเจน เหตุผลที่ผู้ตัดสินเกมนั้นใช้ริบประตูคือมีผู้เล่นของเราอยู่ในระยะใกล้เคียงกับโกคู่แข่ง เข้าข่ายส่งผลต่อการเล่น วันนี้แบรนโดซิวาอยู่ห่างจากโจเซซาไปไม่ถึง1หลาดังนั้นผมหวังว่าผู้ตัดสินเนี่ยจะใช้เหตุผลเดียวกันแต่มันไม่เกิดขึ้นยังไงก็ตามเนี่ยผมต้องใจเย็นผมไม่อยากโดนใบเหลืองผมไม่อยากฟังเหมือนคนหาข้ออ้างเราไม่สามารถเปลี่ยนคำตัดสินได้แล้วเราต้องยอมรับและ move on ความไม่แพ้ที่โมลินิวกลาวส์ยังทำให้วูฟครับจมบ๊วยต่อไปและโอนิลก็กล่าวต่อบอกว่า แน่นอนว่าแมนซิตี้ยิงประตูชัยนาทีสุดท้ายคือเรื่องใหญ่กว่าวูฟยิงประตูชัยนาทีสุดท้าย ไม่มีทางที่ผู้ตัดสินจะตั้งใจเล่นงานวูฟแต่อาจจะเป็นเรื่องของจิตใต้สำนึก แล้วก็ผมสงสัยว่าพวกเขาเนี่ยอาจให้ประโยชน์แมนซิตี้ได้ง่ายกว่าเราหรือเปล่า เมื่อเจอแมนซิตี้ผมมีความรู้สึกที่แตกต่างจากเจอทีมอื่นผมเกิดคำถามว่าผู้ตัดสินจะรู้สึกแบบเดียวกันและทำหน้าที่เหมือนเดิมหรือเปล่าพวกเขาให้คำยืนยันแต่ทุกคนคือมนุษย์ หากผมต้องขัดใจใครสักคนระหว่างคนตัวเล็กกับคนตัวใหญ่ผมย่อมเลือกคนตัวเล็กผมสงสัยว่าผู้ตัดสินก็อาจจะทำแบบนั้นโดยไม่ได้ตั้งใจ เป๊ป กูเดล่าในใหญ่ของแมนซิตี้เห็นต่างไปเขาบอกว่า ผมไม่รู้ว่าทำไมผู้กำกับเส้นถึงจับล้ำหน้าแบรนดาโด ไม่ได้อยู่ในตำแหน่งรบกวนการเล่นและโกวูฟก็เห็นเหตุการณ์ได้สมบูรณ์แบบแล้ว อันนี้คือสิ่งที่เป๊ป กูเดล่าได้เปิดใจนะครับโอ้โหทางด้านของแกรี่โอนิลเหมือนจะไม่พอใจเหมือนสงสัยผู้ตัดสินว่าเป่าเข้าข้างแมนซิตี้หรือเปล่าในเกมเมื่อคืนที่ผ่านมาแล้วก็จังหวะอะไรต่างๆของการล้ำหน้าอะไรเงี้ยเหมือนไปเป่าเข้าทางแมนซิตี้และสุดท้ายได้ประตูชัยจอห์นสโตนก็บวกเข้าไปกลายเป็นชนะ 2-1 สำหรับแมนซิตี้เมื่อคืนนี้แบบหืดจับนะครับ ทุกคนมีความคิดเห็นมีประเด็นยังไงกับลูกนี้ก็สามารถคอมเมนต์เข้ามาได้นะครับสามารถวิเคราะห์กันได้เลยครับจัดไปให้วัยรุ่นจัดไปยาวๆเลยนะครับผมขอบคุณครับที่รับฟังฮะ ดูแลสุขภาพด้วยนะครับทุกท่านทุกคน